โอ้ย
ฮะนมเปรี้ยวเหรอ กินนมเปรี้ยว
เน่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 โอ้ยหนูได้ตัวนี้หนูอยากได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ vlog กลับบ้านคุณยายกันนะคะ เจอกันที่เชียงรายค่ะ เราอยู่ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะคะ จังหวัดเชียงราย และทุกคนรู้ไหมว่า เรามีแผนเราไม่ไม่ใช่แผนเราคือแผนของหม่าม้าวันนี้หม่าม้าก็มาด้วยนะคะ ซึ่งหม่าม้าเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์ยายหน่อยกับกับคุณยาย เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเรามาคนเดียวค่ะ แต่ว่าจริงๆหม่าม้ามาด้วยนี่ไง ถ่าย reaction ว่าแบบเป็นยังไง ยายหน่อยมาแล้วค่ะยายหน่อยสวัสดีค่ะ
โอ้ย แล้วมาตอน อันไหนรอบมา เอาไปถ่ายให้หน่อยไปเดี๋ยวถ่าย
หลังจากทำการเซอร์ไพรส์สำเร็จนะคะ เราก็กำลังจะไปกินน้ำเงี้ยวค่ะ ร้านน้ำเงี้ยวป้านวลนะคะ ร้านโปรดของเราเลย ชอบกินที่สุดก็คือข้าวกันจีน ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านไอติมลุงชมนะคะ เป็นร้านที่มากินตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่ได้กินมาจะจะปีหนึ่งแล้วหรือว่าปีหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันนานขนาดนี้ คือก็จะมีข้าวเหนียว ขนมปัง แล้วก็สาคู
ไปหมด
ก็กำลังมาซื้อเอ่อน้ำเงี้ยวอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านโปรดของคุณยายเลย ชื่อร้านพอใจก็คือเป็นร้านที่คุณยายชอบกินมากๆคือเราเนี่ยชอบกินน้ำเงี้ยวป้านวลนะคะ ส่วนคุณยายชอบกินน้ำเงี้ยวร้านพอใจยายหน่อยชอบน้ำเงี้ยวร้านไหนคะ
ร้านน้ำเงี้ยวป้าสุก
ร้านน้ำเงี้ยวป้าสุกนะคะ
เชียงรายมีหลายร้าน
จริงๆเชียงรายมีน้ำเงี้ยวหลายร้าน
ของหมามาชอบไอ้เนี่ย
มากๆมาม่าชอบน้ำเงี้ยวร้านไหนนะ
ป้าอีท
อ๋อน้ำเงี้ยวป้าอีท ใช่ทุกคนชอบคนละร้านหมดเลยนะคะ ร้านทุเรียนร้านนี้เป็นร้านโปรดของมาม่ากับคุณยายค่ะ มาทุกครั้งก็ต้องซื้อทุกครั้งเลย
จ้าเอ๋ อยากจะได้ ยังมาจะกันได้เนี่ย ไปบุกกัน ไปไหม เดี๋ยวพ่อมันอ่ะ ได้อย่างนั้นน้ำมูกน้ำมูกเหรอ
เฮ้ยพี่สุจำสวัสดีค่ะ แล้วเขารู้กันนะคะไม่แผนนี้เขาเตรียมกันมาสองอาทิตย์ค่ะ
มีกระต่ายมาเลยเหรอ มาแต่นี่อังเปาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านคุณยายนะคะ ใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ
ค่ะเราก็กลับมาถึงบ้านคุณยายสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จัดของจัดของใช่ไหม ตอนนี้กำลังจะไปไหน
ไปตลาด
เราจะไปซื้อของให้ทวด แล้วก็เราก็จะไปซื้อของมาทำเย็นนี้กัน เย้
ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วทุกคนได้ของไปเยอะมาก เราจะไปซื้อของต่อค่ะบ๊ายบาย
อันนี้ทวดเกี่ยงให้ของเล่นนะคะเรามานั่งของนี้เร็วลุ้นกันว่าเราได้อะไร กัปตันมาจุ่มด้วยกันอีกไหมแกะอีกไหม
หนูยังไม่เห็นนะว่ามันหนูได้อะไร แต่ว่าหนูบอกตรงๆเน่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 อุ้ยหนูได้ตัวนี้หนูอยากได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่โตโปะอ่ะ
แกะ นี่นะคะ เราได้เจอกันแล้วนะคะ แบบนี่น้องมิวสิกนะคะ แล้วก็กัปตันค่ะ
ว้ายตัวยังนี่
ฮะนมเปรี้ยวเหรอ กินนมเปรี้ยว
ไปค่ะทุกคนไป
กินโยเกิร์ต
มีโยเกิร์ต
ขอนมรสจืดอันหนึ่งแล้วก็จะไม่ได้ใส่หน้า หน้านุ่มหน่อย
ร้อย
ฮะ
ขายคือขาย โอ้ยก็ตันปัญญาตีเด็ด
เอานมช็อกโกแลตโอเค ไม่ทั้งนั้นเราก็ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแบบนี้หนึ่งชุด
อันนี้หนึ่งชุด
แล้วก็ช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตหนึ่ง
ช็อกโกแลตกี่ขวด เอาคนขวดนอกไปถุงเลย
หนึ่ง หนึ่งค่ะ
เอาหนึ่งขวด
ไม่เอาใส่ไปด้วย เราไปบ้านนู้น
เอาอีกทีหนึ่งอร่อยไหม สุดยอดไปเลย
จริงๆ คลิปวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากก็เดินทางมาที่เชียงรายนะคะ แล้วก็มาที่บ้านคุณยายค่ะไว้จะมาถ่าย vlog ให้ดูบ่อยๆนะคะ สามารถติดตามได้ใน YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย